สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยอยู่หม้องเฮ็ดงานนะคะมื้อนี้เป็นมื้อแรก หลังจากอาทิตย์หนึ่งคักๆบ่ได้เฮ็ดนะคะก็สิสะลึมสะลือแหน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เจ็บตีนบ่ทันได้เซาก็ต้องเฮ็ดงานต่อล่ะคุณคนคะ นี่ล่ะชีวิตของคนเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนะคะ อิหยังพอแบบว่าสับวางไปได้ก็คือสับวางไปถ้าสับวางบ่ได้ ต้องเฮ็ดต่อ แต่ สำหรับเรื่องเจ็บๆปวดๆนี่ก็ต้องรออีกเนาะมีนัด วันที่ วันที่สิบหกเดือนนี้ล่ะทุกคนค่ะ มีแต่แนวคักๆยังว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก ถ้ายืนหลายก็เป็นปัญหาของ เรื่องของเอวเนาะค่ะกระดูกสันหลังแล้วก็ ว่าง่ายๆโลดก็คือเท้าเรานี่ล่ะ ก็สิมีปัญหาหลายคนก็มีปัญหาหลายแล้วเขาก็ไปหาหมอทุกคนค่ะ มาค่ะเบรกอันเสียงบ่ค่อยมีบ่แม่นหยังเด้อ ข้างในเป็นร้อน เป็นร้อนในอากาศมันเปลี่ยนแปลงดู มันก็เป็นร้อนในบาด เทิงแบบ เฮามักกินน้ำร้อนจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ มายังเหลือสตรอเบอรี่อยู่หน่อยหนึ่งนะคะผสมกับโยเกิร์ตกินเอา ค่อยๆกินไปเอานี่แหละทุกคนค่ะ เป็นจั่งใดจั่งผลอยู่ดีมีแรงเนาะ ต้องถามเลย ฟังทางพุ่นของโลกนะคะจักอยู่ไสแน่เนาะค่ะ จักอยู่เหนือใต้ออกตกของประเทศใดแน่ แวะมาทักทายกันก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ หมู่พวก ทุกๆคนเลย สาวสว่างอาจจะบ่ค่อยได้ไปยามไปเยี่ยมนะคะแต่ละคนนะคะเพราะหยังเพราะว่า ด้วยที่ว่า เฮ็ดงานแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาถ้าเราสิไปหาหมู่หาพวกก็ต้องมีเวลาจักหน่อย อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ฟ้าวแล่นนำงานนี่ล่ะงานข้อยแฮ่งบ่เป็นเวลาทุกคนค่ะ อืม เวียกอยู่เรือนก็หลายเวียกอยู่งานก็หลายมีแต่แนวอะค่ะช่วงนี้คน holiday หลายแล้วก็บ่สบายหลาย อืม เบิ่ง โยเกิร์ตกับอาราเบีย หรือว่าสตรอเบอรี่นั่นเอง แซ่บค่ะทุกคน โดยเฉพาะกินกับไอศครีมเนาะ แต่ว่าอยู่นี่บ่มี บ่มีช่องแข็ง บ่พ้นอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็จะมีนำไอศครีมมาแจกแล้ว ถ้าเข้าหน้าร้อนเขาก็สิเฮ็ดจั่งซี้นะคะ แต่ว่าปีนี้บ่แน่ใจว่าเขาสิเฮ็ดบ่ หนึ่ง เขาเปลี่ยนในการเฮ็ดการเฮ็ดงานทุกคนค่ะ ถ้าเราเฮ็ดงานอยู่แต่ละหม้องเนาะ โดยเฉพาะเป็นในเรื่องฟังก์ชันของบริษัทใหญ่ๆ เขาสิมีผู้จัดการเปลี่ยนใหม่ตลอด แต่ว่าช่วงระยะเวลาใดหมวยบ่รู้จักนะคะ แต่อยู่นี่เขาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นชุดเลย แล้วหมวยก็ต้องเบิ่งอะ ไอ้ล่ะ En hoe is met Caroline? Is goed.
Ja, maar die filmpjes van u.
<laughs>
Goed, goed.
หมู่อยากเว้านำก็พ้องน่ะ จักจะเว้าหยังอยู่ในคลิปว่าซั้น เข้าไปเบิ่งแล้วเขาบ่เข้าใจว่าซั้น บอกว่าถ้าสิให้ข้อยแปลภาษาให้นั่น เจ้าต้องเบิ่งหลายๆเด้อ เจ้าอย่าเบิ่งเทื่อละน้อย <laughs> นางก็เลยหัวขวัญ และชีวิตของคน ยิ่งเราบ่มีลูกมีเต้านี่แฮ่งต้องหา ถ้าบ่หาคิดเบิ่งว่าคนอยู่ข้างเรือนข้อยเนาะ เลาบ่มีลูกมีเต้าจั่งซี้ พอถึงเวลาไปแล้วก็ไปเลยอีหลี บ่รู้จักว่าจักไผเป็นญาติพี่พี่น้องต้องมารับมรดกบ่รู้เลย ไปแบบคือจั่งสามมื้อน่ะบ่มีคนเข้าไปเห็น จนขึ้นอืดพู้นล่ะทุกคนคะ เว้ามาข้อยก็ตะลิโตนเขาเจ้าอยู่ แต่สักมื้อหนึ่งเจ้าของก็จักสิเป็นจั่งใดหั้นนะ ก็เว้าสู่กันฟังเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาเฮ็ดงานนี่บอกเลยว่าเสียงข้อยเพี้ยนเลย เพราะว่าทั้งกับบนเพดานนี่เป็นกลางเป็นร้อนในทุกคน ระบาดมันก็เฮ็ดให้เราคือจั่งเราจับไข้นี่ เพราะว่ามันเจ็บกินอิหยังเข้าไปนี่ โดยเฉพาะพวกผลไม้นี่ที่จริงห้ามใกล้ แต่ว่ามันก็อดใจบ่ได้ โดนโดนได้กินเที่ย เพราะส่วนหลายก็สิกินแต่ผัก ผัก หาวิตามินเข้าตัว บาดมีสตรอเบอรี่แหน่นี่คือวิตามินมันดีกว่าแม่นบ่คะ แต่ถามว่าเราสิได้รับส่ำใดก็แล้วแต่ร่างกายผู้ใดดูดซึม อืม
Oh, you make a stand <laughs> for your phone.
Yeah. That's special ละ
Yeah, yeah.
<laughs> หมู่หัวขวัญเจ้าอิหยังเฮ็ดอันแนวตั้ง อันโทรศัพท์เจ้า เดี๋ยวสาวสว่างสิให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเด้อทุกคน เบิ่ง <laughs> นี่คือเทคนิคนะคะ benefit ได้เบิดกับทุกอย่าง แต่คิดว่าเราสิบ่มีลู่ทาง ผู้ใดว่าต้องไปซื้ออันนั้นมาเสริมอันนี้มาเสริม กระดาษก็เป็นประโยชน์ อืม <coughs> อันเรื่องเล่าที่ข้อยเล่าไปเมื่อกี้เนาะของพี่ผู้หญิงคนนั้น โอ้ยข้อยเห็นเนาะเขาเจ้าก็ดีใจละหมู่พวกไปยามนะคะข้อยก็เลยตะลิโตนเลาอยู่ข้อยได้ยิน story เลาเป็นคนออกมาเปิดเผยเองเดะว่าเลารู้สึกจั่งใดความรู้สึกของเลานั่นจักข้อยสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ มันก็เว้าบ่ได้ ผู้เราได้ยินเนาะภา ภาษาเดียวกัน แล้วก็สิว่าคุ้นเคยก็ว่านะคะ เพราะว่าไปซื้อของไปเยี่ยมชมสวนเลางามงามตั้งแต่สมัยข้อย อั่น ไปได้สามสี่ปีพู้นล่ะทุกคนตั้งแต่บ่ทันได้เป็นโควิดข้อยไปสองเทื่อเดะภายในปีเดียว เพราะหยังข้อยไปสะออนบักพริกเลาแต่บาดนี้เลาคงสิบ่อยู่เกเก็บบักพริกดอกทุกคนเอ้ยนี่ล่ะมาอยู่เมืองนอกปัญหามันก็มีเนาะขนาดเฮ็ดแทบล้มแทบตายเราก็ยังบ่รู้จักว่าเราสิได้ใช้บ่นะคะจั่งใดก็ตาม พึ่งพาเจ้าของให้ได้ แล้วก็สู้ต่อไป แม่นบ่คะเว้าถึงที่ผ่านมาเราก็อีมาลุกคลุกโคลนเบิดทุกคน การดำรงชีวิต ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ซั่วสิเป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่ามันสิเข้าล็อกไว้ยากคือกัน โดยเฉพาะคู่ครองเรานั่นล่ะ ถ้าคุยกันบ่รู้เรื่องก็ป๊ามานึ่งถึงเถิดอะโอ้ยแซ่บกินอยู่บ่ได้ แต่ว่าต้องกินเป็นบางเวลา หาหมากไม้ที่แบบว่ามันกินง่ายมื้อนี้ไคแหน่อยู่แต่ว่า อ่า งานบ่ยุ่งบ่ยากปานใด คนมันน้อยแม่นบ่เขาก็สตาร์ตเครื่องน้อยคือกันบ่แม่นว่าเขาสตาร์ตแบบว่าต่ำต่ำต่ำมาเดะทุกคน แต่ว่าก็จักสิโดนปานใดดอก จักเราสิได้เฮ็ดงานกับเขาเจ้าโดนปานใด เพราะว่าถ้าในสถานการณ์จั่งซี้เนาะ economy ทุกคนคะ มันขึ้นขึ้นลงลงมันจักเป็นจั่งใดส่วนหลายมันก็สิลงมากกว่านะคะบ่คงที่ ก็สิได้เริ่มอวยหาแผนงานอีกแล้วล่ะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ศึกษาไปซะก่อนว่าเราสิเฮ็ดหยังได้แหน่ บัดเผื่อหางานเป็นของเจ้าของเบิ่งนะคะ แต่ อืม กว่าสิได้เป็นนี่เราก็ต้องดึง เขาเอิ้นว่า ปูพื้นฐานเจ้าของก่อน นี่ล่ะคือการหาไว้แล้วก็ปูพื้นฐานอีหลีบ่แม่นธรรมดาเดะทุกคน ยาแก้ไข ต้องกิน บ่กินบ่ได้ละบาดทุกคนคะ พอรู้สึกแล้ว เสียงข้อยเปิบๆจั่งซี้แม่นข้อยสลบน้อยคักคัก บอกอย่างเดียวนะคะว่าถ้าผู้ใดมาอยู่เมืองนอก รักษาเจ้าของให้ได้ดีที่สุดสิเป็นดี เพราะหยัง เพราะว่า เวลาเราเป็นนั่นเป็นนี่แล้วผ่าตงผ่าตัดเข้าน้ำกรงน้ำเกลือ แล้วก็ใส่ ใส่น้ำยาที่มันแรงแรง ที่มันบ่สามารถละลายออกได้ภายในเวลาเดียว โอ้ยทุกคน มันเอายาก ภูมิคุ้มกันเรามันก็น้อยบาดนี้ ก็เป็นไข้กระซอกกระแซก ข้อยผู้ใหญ่ใหญ่จั่งซี้ข้อยก็เป็นดู๋เดะ บ่แม่นว่าข้อยบ่เป็นเดะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันเรามันน้อย ตั้งแต่กี้ก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิเป็นสิป่วย บาดมาซักใส่งานช่วงที่ข้อยแบบว่า คิดว่าข้อยอยู่นำเขาเจ้าบ่ได้ คิดว่าเลยล่ะ บ่แม่นว่าธรรมดา เราแค่คิดอยู่ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องวางแผนให้ ให้ดีนะคะ บ่แม่นว่าทันได้ทันตัดสินใจเลย อย่าเฮ็ดเป็นเด็ดขาดเด้อผู้ใดก็ตาม เพราะว่าผัวเรามันแต่งกันมาแล้ว ทีแรกบ่เข้าใจบ่หยังก็ตามนะคะ อาจจะบ่ถูกโฉลกกับเราหลังจากแต่งงานกันมาแล้ว แต่เชื่อข้อยเลยว่าผู้แรกก็ยังดีกว่าผู้ถัดไปแน่นอน เพราะหยัง เพราะว่าผู้แรกเรารู้จักกลืนมัน รู้จักตับไตไส้พุงมัน แต่ผู้ถัดไปเรายังบ่ทันได้เรียนรู้ นั่นล่ะคือลำบากแรงที่สุด สิว่ามันบ่ดีก็บ่ บ่ว่ากันล่ะนะคะ ถ้าผู้ใดเจอคนบ่ดีนั่นก็ดีเนาะ แต่ว่าของมื้อนี้ก็ช่วงเวลานั้นมันก็มีระหองระแหงกัน บ่แม่นผัวกับเมียเดะ เป็นพี่น้องเขาป้องปายเขาน่ะอยากสิเข้ามาวุ่นวายอยู่ในเรื่องเรือนเกินไป ข้อยก็เลยรำคาญ ตัดความรำคาญนี่ข้อยก็คือแบบบอกเขาเลยจั่งซี้นะ คือบ่ไหวล่ะ แค่นั้นล่ะ บอกว่าบ่ไหวคำเดียวจอดเลย ผัวก็งงคือกันคืออิหยัง แต่เมื่อมันผ่านมาแล้วเราก็คือเฒ่าสองเฒ่าต้องเบิ่งกัน เอาละบาดนี้ข้อยก็สิได้เตรียมตัวกลับคืนไปเฮ็ดงานแล้วทุกคนค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า พู้นละเลิกงานพู้นละค่ะ อังว่ากันใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ บ๊ายบายค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อเฮ็ดงานก็เฮ็ดให้มีความสุขนะคะ ถ้าทุกข์ก็ต้องปรับอารมณ์ให้ทันก็แล้วกันเนาะค่ะ ไว้พ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ